สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตภาพรวมตลาดนะครับทั้งตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ตัวอื่นๆด้วยนะครับ ดูภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยก็ทั้งตลาดคริปโตนะแล้วก็ตลาดหุ้นของอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นมานิดนึงนะเทียบกับเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมานะตัว Bitcoin เองเนี่ยก็วิ่งกลับขึ้นมาที่ประมาณ 42,000 นะจริงๆเมื่อคืนก็ไปแตะประมาณ 43,000 เนาะก็พยายามไปแตะที่ประมาณ 43,000 เนี่ยอยู่หลายครั้งแล้วนะแต่ก็ยังไม่ทะลุ ไปที่จุดนั้นไปได้นะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยตลาดวันนี้ก็เช้ามาวันนี้นะตามเวลาประเทศไทยนะก็ถือว่าดีขึ้นนะดีขึ้นนะ หลายๆตัวก็เขียวนะตัวเอาคอยหลายๆตัวก็เขียวนะอย่างตัว Polkadot เองเนี่ยก็เกือบจะ 10% นะประมาณ 7% นะตัว Matic เองนะขึ้นมาประมาณ 8% นะ Near Protocol ประมาณ 12% นะครับ ตัว FTM เองเนี่ยขึ้นมาเยอะเลยนะประมาณ 21% นะ The Sandbox ขึ้นมาประมาณ 8% นะตัว Harmony นะตัว One Protocol นะตัว Harmony นะตัว One นะก็ขึ้นมาประมาณเกือบ 14% นะ ก็ส่วนหนึ่งน่าจะส่งผลน่าจะมีผลกระทบนะมาจากเมื่อคืนนะโจโรมพาวเองเนี่ยซึ่งเป็นประธานของเฟดนะธนาคารกลางของอเมริกาเนี่ยก็ออกมาพูดนะแล้วก็ออกมาพูดต่อหน้าสวของอเมริกานะก่อนที่ คืนนี้นะคืนนี้ตามเวลาของประเทศไทยเนี่ยเขาจะมาประกาศแผนนโยบายทางการเงินของอเมริกาที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะภายในคืนนี้แต่ว่าเมื่อคืนเองเนี่ยก็มีการ พูดนะโดยที่สรุปโดยรวมแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เป็นไปตามคาดนะจากนโยบายที่เขาจะมีการลด QE ที่พูดมาตั้งแต่ประมาณเดือนธันวาที่ผ่านมานะแต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยก็ ประมาณว่าพูดถึงระบบเศรษฐกิจโดยรวมของอเมริกานะก็ค่อนข้างดีขึ้นนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานก็ลดลงนะครับแล้วก็ ดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกประมาณว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกลับมาดำเนินนโยบายได้เป็นปกติแล้วนะโดยที่อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีการทำ QE ที่มากเกินไปนะเหมือนที่เคยทำ มาในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วง ปี 2020 ที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนที่เกิดโควิดแรกๆนะอาจจะไม่จำเป็นต้องทำมากถึงขนาดนั้นแล้วนะทุกอย่างก็ น่าจะกลับมาเป็นปกตินะนั่นก็ทำให้ความไม่แน่นอนหรือว่าความกังวลของนักลงทุนหรือว่า hedge fund ต่างๆเนี่ยมีน้อยลงนะมีทิศทางที่แน่นอนมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นอาจจะเป็นสาเหตุนะที่ทำให้ ตลาดกลับขึ้นมาดีขึ้นนะทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตเองด้วยนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย ความแน่นอนยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ทาง hedge fund หรือว่านักลงทุนเนี่ย น่าจะต้องการความแน่นอนมากขึ้นกว่านี้นะในคืนนี้นะครับที่ทางโจลอมพาวเองเนี่ยจะออกมาประกาศนโยบาย ของนโยบายทางการเงินนะของอเมริกาเนี่ยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูอัตราเงินเฟ้อของอเมริกาด้วยนะว่าจะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะหลายๆ สื่อนะอย่างที่ผมแชร์ไปในคลิป เมื่อวานนะหรือว่าคลิปก่อนนั้นเนี่ยก็ ประเมินกันว่าน่าจะขึ้นประมาณ 0.4 ถึงประมาณ 0.5% จากปัจจุบันนะปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 6.8% นะอัตราเงินเฟ้อที่อเมริกานะ ก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปประมาณนั้นนะยังไงก็แล้วแต่นะผมคิดว่าก็เป็นผลดีนะต่อตลาดคริปโตแล้วก็ตัว Bitcoin อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าเราจะดูค่า Fear and Greed Index นะวันนี้นะก็อยู่ที่ ประมาณ 22 นะ 22 ส่วนร้อยนะ อย่างที่พูดไปนะอย่างถ้าเราดูภาพกว้างนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาทุกครั้งที่ค่า Fear and Greed Index เนี่ยอยู่ที่ เรียกว่าอยู่ที่จุด Extreme Fear นะหรือว่าสีแดงเข้มเนี่ยก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะที่แสดงให้เราเห็นว่าอยู่ในจุด bottom แล้วนะก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะในอดีตที่ผ่านมาจะเห็นว่าอย่างจุดนี้นะ อยู่ในจุดที่เรียกว่า Extreme Fear นะอยู่แดงเข้มนะแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปจุดนี้จุดนี้หรือว่าจุดนี้นะ ก็เป็นอีก indicator หนึ่งนะที่เราเห็นว่าปัจจุบันถ้าอยู่ในจุด bottom extreme fear ก็อยู่ในจุดที่ จะพร้อมที่จะวิ่งกลับขึ้นไปแล้วนะ แล้วก็ถ้าเราจะดู indicator ต่างๆนะของตัว Bitcoin นะเทียบกับ Cycle ต่างๆนะอย่างเช่นตัว Miner Reserve นะหรือจำนวน Bitcoin ที่แต่ละ Miner นั้นเก็บไว้อยู่นะครับ เก็บไว้ใน wallet ของตัวเองอยู่นะจะสังเกตว่า ถ้าเทียบแต่ละ cycle นะตั้งแต่ปี 2000 cycle ปี 2013 2017 แล้วก็ปี 2022 เนี่ย รูปบนสุดนะก็คือเป็น cycle ปี 2013 นะครับจะสังเกตว่าตั้งแต่มีการ halving นะ จนถึงช่วง top market เนี่ยช่วงจบ market ช่วงจบ cycle ของปี 2013 เนี่ย ตัว reserve หรือว่าจำนวน Bitcoin ที่ทาง miner ถือไว้เนี่ย drop ลงประมาณ 14% นะ 14% นะ แล้วก็ถ้าเราดูช่วงปี 2017 เนี่ย ตั้งแต่ halving ปี 2016 นะจนไปถึง top cycle ช่วงประมาณปลายปี 2017 คาบเกี่ยวกับต้นปี 2018 เนี่ยก็ drop ลงมาประมาณ 14% เหมือนกันนะแต่ cycle นี้นะภาพล่างสุดเนี่ยจะสังเกตว่าค่อนข้างแตกต่างนะจาก cycle 2 cycle ที่ผ่านมานะเพราะว่า ถ้าเราจะดูตั้งแต่ halving นะช่วงประมาณปี 2020 จนถึงปัจจุบันเนี่ย ตัว reserve นะจำนวน Bitcoin ที่ miner ถือไว้เนี่ยแทบจะ ไม่ลดลงเลยนะลบจริงๆลดลงไปลบ 0.6% หรือว่าแทบจะไม่ลดลงไปเลยนะแต่ว่า มีลดลงมาช่วงหนึ่งนะก็คือช่วงนี้นะช่วงประมาณ น่าจะประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณกลางปี 2021 นะที่ทางประเทศจีนเนี่ยมีการแบนตัว Bitcoin นั้นนั่นทำให้ทาง Miner เทขายนะเพื่อที่จะ ใช้เงินบางส่วนนะผมคิดว่าจุดประสงค์หลักที่เขาเทขายก็คือว่า เพื่อที่จะเอาเงินมาบางส่วนในการที่จะย้าย operation นะจากออกจากจีนนะจะย้ายออกจากจีนไป North America บ้างไปยุโรปบ้างนะนั่น เราถึงเห็นว่ามีการ drop ของตัว Bitcoin ในช่วงประมาณปี 2021 นะแต่ว่า ซึ่งตอนนั้นก็ drop ลงไปประมาณแค่ 2% เองนะแต่ว่าถ้าเราจะดู วัดตั้งแต่ช่วง halving นะปี 2020 ประมาณช่วงเดือนพฤษภาปี 2020 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่ drop เลยนะนั่น ก็เป็นอีก indicator หนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่า supply ของ Bitcoin นั้นมีน้อยนะเพราะว่า miner เองก็ไม่ขายนะขุด Bitcoin มาได้ก็เก็บ ไว้ใน wallet ของตัวเองนะ ซึ่งถ้าเราจะดูเทียบนะกับข้อมูล on chain นะก็ไปในแนวทางเดียวกันนะจะสังเกตว่าถึงแม้ว่าราคาตัว Bitcoin จะ drop อยู่นะช่วงนี้เส้นตามเส้นสีดำนะแต่ว่าทาง miner เองเนี่ยก็ยังเก็บ Bitcoin นะ อยู่เหมือนเดิมนะตามแท่งสีเขียวแล้วก็เก็บเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำนะถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมานะ ก็ demand supply นะ นั่นก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคา Bitcoin ย่อต่ำลงนะจริงๆก็ถ้าเอาไป รวมถึงการที่ Bitcoin ไหลออกจาก Exchange ผ่าน OTC นะ ผ่านการซื้อโดยตรงนะจากทางวาฬต่างๆนะโดยที่คนที่ขาย Bitcoin โดยตรงก็ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Coinbase นะ Kraken นะหรือว่า Gemini เนี่ยก็ขายผ่านตลาด OTC โดยที่ไม่ผ่านไปที่ Spot Market Price นะก็นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตัว supply ของ Bitcoin นั้นย่อต่ำลงมาด้วยนะ แล้วก็จาก Twitter ของ Glass นะครับ Glass นะเขาก็ มีการเปรียบเทียบนะ cycle ทั้ง3 cycle นะ cycle ปี 2013 2017 แล้วก็ 2021 เนี่ยนะครับ ก็จริงๆปี 2021 เนี่ยมันควรจะจบ cycle ตั้งแต่ปีที่แล้วนะแต่นี่คือลากยาวมานะว่า เขาเปรียบเทียบให้เห็นนะว่า ในช่วง bull run เนี่ย ในช่วงที่ ตัว indicator ตัว MVRV เนี่ยอยู่ในโซนสีเหลืองเนี่ยนั่นเป็นโซนที่แสดงให้เห็นว่า อยู่ในช่วงที่ เหมาะแก่การซื้อนะในช่วงที่เป็น bull run ของตัว Bitcoin อย่างเช่นปี 2013เนี่ยสังเกตว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ในโซนสีเหลืองนั่นก็หมายถึง อยู่ในโซนที่ เหมาะแก่การซื้อนะมี buy opportunity นะที่เยอะเลยทีเดียวนะในช่วงนี้ที่สามารถที่จะทำให้เราทำกำไรได้นะในช่วง bull run นะแต่ว่าถ้าอยู่ในช่วง bear market เนี่ยก็อยู่ในโซนสีเขียวนะเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การซื้อนะครับในช่วง bear market นะแล้วก็ปี 2017 เองเนี่ยก็เกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะในช่วง bull run นะก็คือเป็นช่วงที่เส้นสีน้ำเงินนี้อยู่ในโซนสีเหลืองนะนั่นก็เป็น อีกโซนหนึ่งที่แสดงให้เราเห็นว่า มี opportunity ที่จะมี opportunity ที่จะสามารถที่จะทำกำไรมีโอกาสที่จะทำกำไรเยอะในช่วง bull run นะเมื่อเส้นสีฟ้าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ในโซนสี เหลืองนะ แล้วก็ cycle นี้เองเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะช่วงประมาณน่าจะประมาณกลางปี 2021 ที่ผ่านมานะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในโซน สีเหลืองด้วยนะ cycle นี้ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก2 cycle ที่ผ่านมานะเพราะว่า ไอตัวเส้น indicator ตัวนี้เนี่ย เข้ามาอยู่ในโซนสีเหลืองเนี่ยเป็นครั้งที่2นะเป็นครั้งที่2นะ นั่นก็เป็น อีก indicator หนึ่งนะที่ชี้ให้เราเห็นว่า เป็นจุดเข้าซื้อที่มีโอกาสทำกำไรได้มากที่สุดเลยนะในช่วง bull run นะครับ นั่นก็เป็นการวิเคราะห์นะของทาง จาก Twitter Glass นะซึ่งเป็น TA Analysis อีกคนหนึ่งนะครับ ข้อมูลอื่นๆที่ชี้ให้เห็นนะตัว Reserve นะของตัว Bitcoin นะครับที่อยู่ใน Exchange เนี่ย ตัว Illiquid Supply นะหรือว่าการที่มี Bitcoin Supply ถูกถอนออกจาก Exchange เนี่ยก็เยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะจะสังเกตเห็นจากเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะก็เยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็ตรงกับ indicator ต่างๆหลายๆตัวนะที่ชี้ให้เห็นว่า จำนวน Bitcoin ที่ supply ใน Exchange นั้นเนี่ยลดต่ำลงนะเพราะว่า1นะมีการซื้อนะใน OTC นะ2 miner ไม่ขายนะไม่ขายเข้าไปใน Exchange นะเก็บไว้ใน wallet นะดังนั้นเนี่ย supply ของ Bitcoin ก็ย่อต่ำลงไปเรื่อยๆนะแล้วก็ อีก indicator ตัวหนึ่งนะที่ชี้ให้เห็นนะในช่วง cycle นี้เส้นสีเหลืองนี้นะ ก็เป็นอีก indicator หนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าจุดที่จะเข้าซื้อที่จุดดีที่สุดที่จะเข้าซื้อนะ มี จุดไหนบ้างนะตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นมี Bitcoin มานะจนถึงปัจจุบันเนี่ย indicator ตัวนี้นะเข้ามาอยู่ในโซนสีเขียวเนี่ยแค่ประมาณ 5 ครั้งเองนะครั้งนี้นะเป็นครั้งที่ 6 นะที่ ตัว indicator เส้นสีเหลืองเนี่ยเข้ามาอยู่ในจุดโซนสีเขียวนะดังนั้น ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวชี้วัดหนึ่งที่ชี้เห็นว่า ก็อยู่ในจุดที่เหมาะแก่การเข้าซื้ออีกจุดหนึ่งนะสำหรับ ราคาสำหรับตัว Bitcoin ในช่วงนี้นะ โอเคนะก็เป็นตัว Bitcoin นะที่อยากจะมาอัปเดตวันนี้นะ อีกตัวหนึ่งที่จะมาอัปเดตก็คือตัว FTM นะตัว FTM เองก็ถูก list เข้าไปใน ตัว Binance อเมริกานะ Binance.us นะครับ ก็ถูก list เข้าไปจริงๆถูก list เข้าไปตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วแล้วนะแล้วก็ ตัว FTM เองเนี่ยก็มี total value lock ที่ค่อนข้างเยอะเลยนะ นั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เราเห็นว่าราคา FTM เนี่ยก็ พุ่งขึ้นไปอยู่ด้วยนะช่วงนี้ก็ขึ้นมาประมาณเกือบ 21% นะตัว Fantom นะตัว FTM นะ ตัวอื่นๆข่าวตัวอื่นๆนะตัว Matic เองนะตัว Matic เองเนี่ย ตัว Ethereum One นะก็คือเป็นคนที่เก็บตัว coin ที่รันบน ERC20 เนี่ย ก็เก็บ Ethereum นะเก็บตัว Matic นะครับมากกว่าตัว Link แล้วนะก็แซงตัว Matic ก็แซงตัว Link ไปแล้วนะเขาแท็กตัว Ethereum One เจ้าหนึ่งนะที่ถือ coin ที่เป็น ERC20 เนี่ยเยอะที่สุด เข้าใจว่าน่าจะเป็น1ใน 10 ของ Ethereum One นะ ก็แท็กแล้วก็ เห็นว่านะวานเจ้านี้นะก็ถือตัว Matic เนี่ย มากกว่าตัว Link นะตัว Matic เองเนี่ยจริงแล้วการเริ่มต้นของเขาในจุดประสงค์เขาก็คือ จะขึ้นมาจะเป็นโปรเจกต์ที่มาสเกลนะตัวโปรเจกต์ Ethereum นะแต่ไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นว่า ไม่ว่าจะเป็นตัว transaction ที่เกิดขึ้นนะตัว smart contract ที่ไป deploy บน Matic เองเนี่ย ข้อมูล on chain นะโชว์ให้เห็นนะว่าปัจจุบันเนี่ย ตัว smart contract ที่ไป deploy นะบน Matic หรือว่า transaction เองเนี่ยของ Matic เนี่ยเยอะกว่าตัว Ethereum ด้วยซ้ำนะกลับกลายเป็นว่าตัว Matic เนี่ยจะ แซง Ethereum ไปแล้วนะ ซึ่งยังไงก็แล้วแต่ตัว Matic เองผมก็ ยัง bullish อยู่นะตัว Matic ก็ถือยาวไปด้วยนะตัว Matic แต่ว่า ก็คงจะไม่ยาวเท่าตัว Bitcoin ตัว Ethereum แล้วก็ตัว Cardano นะอันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับ ตัวอื่นๆนะตัว Binance นะ Binance Lab นะก็ มี เงินลงทุนนะครับเข้ามาในโปรเจกต์ตัว Oasis นะหรือว่าตัว Rose นะครับให้เงินลงทุนไปประมาณ200 ล้านเหรียญสหรัฐนะ ตัว Rose เองเนี่ย ผมเองยังไม่ได้ เข้าไปดูใน detail เท่าไหร่นักนะว่าเขาทำอะไรแต่ว่า ถ้า Binance Lab เข้ามาลงทุนมากขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าก็คงเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจนะเคยพูดไปบางส่วน นิดนึงนะในวิดีโอของผมนะสำหรับตัว Oasis นะแต่ว่า ก็คงเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ Binance ถึง เข้ามาลงทุนใน Ecosystem ของตัว Oasis นะ นั่นก็คงเป็นทั้งหมดนะที่ผมอยากจะ มาแชร์ ข้อมูลวันนี้นะครับ ก็ยังไงก็จับตาดูกันต่อไปนะ คืนนี้นะที่ทางเฟดนะจะอัปเดตนโยบายทางเศรษฐกิจของอเมริกานโยบายทางการเงินของอเมริกานะดูตัวเลข inflation นะว่าจะขึ้นไปเท่าไหร่แล้วก็ผมคิดว่า หลังจาก พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราน่าจะเห็นตลาดไม่ว่าจะเป็นสต็อกที่เป็น หุ้นเทคโนโลยีนะหรือว่าตัวตลาดคริปโตเองเนี่ยตัว Bitcoin หรือว่าตัวเอาคอยตัวอื่นเองเนี่ยน่าจะมีทิศทางที่แน่นอนผมเชื่อว่านะจะวิ่งขึ้นนะ แต่ในระยะยาวนั้นเนี่ยวิ่งขึ้นแน่นอนแต่ว่าในระยะสั้นนะช่วง 1อาทิตย์2อาทิตย์ข้างหน้าหรือว่าภายในเดือนนี้ผมคิดว่าความแน่นอนของนโยบายทางการเงินของอเมริกาเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดนะที่จะ drive ให้ตลาดวิ่งขึ้นทั้งตลาดหุ้นเทคโนโลยีของอเมริกาแล้วก็ตลาดคริปโตด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะ สนับสนุนเป็น supporter ช่องนะก็สามารถกด ปุ่มจอยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ